การเลือกตั้งนี่เป็นเรื่องของคนหมดทางไป เลือกตั้งเนี่ยเป็นวิธีการที่ตื้นเขินเป็นวิธีการที่เอามาอ้าง เห็นไหมเนี่ยประชาชนเขานี่มาเลือกคนนี้มาเลือกสสมาเลือกอะไรนี่มาเป็นตัวแทนมาเป็นสส มาเป็นผู้ที่ปฏิบัติแทนตัว จนกระทั่งเลือกนายกเลือกประชาธิป ตานาธิบดีนั่นแหละ เนี่ย เขาก็เอาวิธีการเปลือกเปลือกผิวผิว ว่าเนี่ยประชาชนมาออกเสียง นะเอาตรงบัญญัติภาษาหรือเอาตรงรูปแบบ เอาเอาแค่วิธีการ ตื้นๆแค่นี้มาเรียกว่าเป็นประชาธิปไตย มันตื้นมากเลย เปลือกเปลือกผิวๆข้างนอกเท่านั้น ไม่มองลงไปที่ว่าแล้วจริงๆพฤติกรรมจริงพฤติการจริงของมนุษยชาติกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มไหนแล้วตั้งแต่สังคมกลุ่มจนกระทั่งถึง หมู่บ้าน ตำบล อำเภอจังหวัด ประเทศ ภาค ภาคเอเชียภาคยุโรป ภาคอเมริกา อะไรก็ว่ากันไป คือสังคมกลุ่มนั่นแหละ พฤติกรรมพฤติการของมนุษย์ในกลุ่มนั้นน่ะ เนื้อแท้เขาเป็นอย่างไร ถ้าเนื้อแท้ของเขาลงตัวเลยนะว่าโอ้คนกลุ่มนี้นี่นะ คนกลุ่มไหนแล้วแต่ตั้งแต่กลุ่มเล็ก ตั้งแต่หมู่บ้านจนถึงตำบลถึงอำเภอถึงจังหวัดถึงประเทศ ถึงภาค อย่างที่ว่าไปแล้วถึงโลกเลย พฤติกรรมพฤติการเขาเป็นยังไง ถ้าพฤติกรรมพฤติการของคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่ มันมี พฤติการมีพฤติกรรมที่ส่อที่แสดง ที่อ่านได้เลยว่า อ๋อคนกลุ่มนี้เขาอยู่กันอย่างเมตตา มีกายกรรมก็เมตตากันเนาะ วจีกรรมก็เมตตากันมโนกรรมก็เมตตากัน แล้วเขาก็ร่วมกัน ขยันสร้างสรรค์ทำงานไม่ขี้เกียจ มีวิริยารัมภะแล้วไม่อปัจจยะไม่สะสมเอามารวมเป็นกองกลาง ลาภธรรมิกาก็มาเป็นสาธารณโภคี โดยเขามีหลักเกณฑ์ มีศีล มีทิฏฐิ มี ปฏิภาณความรู้ ความเห็นความเข้าใจเรียกว่าทิฏฐิและก็มีหลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์ตั้งแต่ภาษาสมัยพระพุทธเจ้าจะหลักเกณฑ์ถึงสมัยเรียกกันว่ากฎหมายเรียกว่ารัฐธรรมนูญเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ เรียกว่าวินัย เรียกว่าแบบแผนอะไรก็ตามใจ คือหลักที่ให้มนุษย์ว่าเฮ้ยเอ็งอยู่ในร่องในรอยในหลักในเกณฑ์ในแบบในแผนในกฎในหมายใน วินัยหน่อยนะ คนก็ต้องมี โดยสัญชาตญาณสัตว์มันยังมีเลยสัตว์กลุ่มสัตว์โขลงมันยังมีวินัยของมันเลย มีนะโดยสัญชาตญาณของมันมี
นกนกเป็ดบินบนฟ้ามันบิน
ฮะ
นกนกเป็ดน้ำที่บินบนฟ้าน่ะ มันมีวินัยของมันในการบินนะครับ
มีวินัยทั้งนั้นนะสัตว์ของมันมันอยู่รอด มันโดยสัญชาตญาณมันเป็นวินัยโดยธรรมชาติ และคนนี่ฉลาดก็เลยรู้ว่าเออมีวินัยแล้วก็เอามาอธิบายกันว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใครฉลาดมากก็รู้วินัยดีอย่างชาวโสรีฉลาดมาก ก็รู้วินัยดีว่าโอ้ ทุกคนชัดเจนในวินัยแบบนี้หลักเกณฑ์แบบนี้ ก็ทุกคนพยายามทำให้ได้แม้กิเลสเราจะมีขัดแย้งเราก็ต้องยอมว่าเฮ้ยวินัย เราเข้าใจนะนี่ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ไม่ดีของเราผิดเราก็ต้องยอม ต้องต้องแก้ไขปรับปรุงเราก็ต้องยอมรับผิดอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสรุปแล้วเนี่ย จะเรียกภาษาว่าอะไรก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสไป ที่อาตมาเอามาขยายสารณียธรรมหกก็ดีวรรณะเก้าก็ดี หรือแม้แต่พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะก็ดี หรือโลกาธิปไตยอัตตาธิปไตยธรรมาธิปไตยก็ดีมาเป็นองค์ประกอบมาเป็นกระบวนการที่จะขยายความต่อเนื่องของมนุษย์กับสังคม ให้เห็นว่าเนี่ย มีปัญญารู้เข้าใจและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ท่านว่าไว้เนี่ยลงตัว ถูกต้องตามที่พระเจ้าท่านวาง ตรัสไว้เป็นหมวดหมวดสูตรหลักๆอย่างชาวโสเราปฏิบัติได้ตรงตามที่คำสอนพระเจ้า จึงเป็นประชาธิปไตยแท้ๆไม่เรียกประชาธิปไตยก็ตามเรียกว่าเป็นเรื่องของมนุษยชาติในสังคม สังคมใดก็ตามตาม ที่อยู่กันด้วยมีพลังอธิปไตยเรียกว่าพลัง มีพลังพลังสร้างสรรค์ พลังทำดีพลังทำชั่ว นะเพราะงั้นคนในสังคมนี้รู้อ๋อพลังธรรมพลังอย่างนี้เป็นพลังเป็นธรรม เป็นพลังดี อันนี้พลังชั่วไม่ทำ พลังชั่วพวกนี้ไม่ประพฤติ ไม่ให้มีพลังไม่ให้มี อาการไม่ให้มีลีลาของพลังนี้ในตัวเรากายกรรมของเราก็ไม่มีชั่วๆแบบนี้ วจีกรรมของเราไม่มีชั่วๆแบบนี้มโนกรรมเป็นประธานตัวรู้และเป็นตัว สั่งการให้ทำออกมา ไม่มี ในจิตไม่มีเลยกิเลสที่จะช่วยอย่างนั้นไม่มีเลยหากิเลสช่วยอย่างนั้นไม่ได้เลยเป็นอรหันต์ จบอรหันต์ก็คือหากิเลสชั่วไม่ได้ คำว่าชั่วว่าดีนี่เป็นสมมุตินะไม่เที่ยง ในสังคมนี้สมมุติอย่างนี้สังคมไทยสมมุติประชาธิปไตยแบบไทย อเมริกาสมมุติประชาธิปไตยแบบอเมริกา อยู่ใน เกาหลีเหนือเขาก็ประชาธิปไตยเขาแบบเขาเขาจะเผด็จการเต็มที่ เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ของเขา ให้อำนาจเด็ดขาด จริงๆแล้ว เขาพยายามที่จะทำให้เป็น ประชาธิปไตยแหละ เกาหลีก็ตามเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้ก็ตามพยายามจะให้เป็นประชาธิปไตย สุดท้ายความเข้าใจประชาธิปไตยของเขาก็คือตัวหัวหน้า จัดการบริหารเสร็จแล้ว คนไปเชื่อคารมเขาเข้าก็เลยแยกประเทศไปเป็นเกาหลีเหนือหรือแม้แต่ ยุโรปก็เคยแยกกันมาตั้งเท่าไหร่ เป็นสองฝ่ายสองฝาก มาทั้งนั้นเนี่ย แย่งกันจนกระทั่งสุดท้ายฝ่ายไหนชนะฝ่ายนั้นก็เอา จนกระทั่งแยกประเทศกันเลยอย่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เหลือกันทุกวันนี้ยังมันเหลือเกาหลีเหนือเกาหลีเกาหลีใต้ ที่เด่นในชัดในโลกนอกนั้นมันก็ ยอมกันหมดแล้ว จำนนกันหมดแล้ว นะประชาธิปไตยก็คือเพื่อมวลประชาชนที่ร่วมกันแล้วต้องมีฝ่ายค้านต้องมีคนค้านความเห็นต้องแตกกัน ต้องแตกต่างกันถ้าโลกใดไม่มีสิ่งสอง อันหนึ่งอีกอันหนึ่งสองอันแล้วมันจะต้องขัดเกลากันขัดแย้งกัน สิ่งนั้นตาย เพราะทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปกับกาลที่เลื่อนไปเรื่อยๆองค์ประกอบที่จะมาร่วมก็จะไม่คงเดิม เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรเที่ยง จึงต้องตรวจสอบขัดเกลาตรวจสอบขัดเกลาเอา status quo เอา status quo เป็นตัวสำคัญ ถ้าเข้าใจอย่างที่อาตมาพูดเนี่ยอาตมาขอยืนยันว่าอาตมากำลังอธิบายประชาธิปไตยให้ด็อกเตอร์ทางประชาธิปไตยฟัง อาตมาบังอาจอย่างนั้นเลยนะในพูดเนี่ย ที่จบมานะคุณ ขอยืนยันคุณอธิบายอย่างอาตมาไม่ได้หรอก เพราะอาตมา ผ่านประชาธิปไตยมาไม่รู้กี่ชาติแล้วหรือผ่านการบริหารประเทศเผด็จการก็ตาม นะสมบูรณาสิทธิราชก็ตามคอมมิวนิสต์ก็ตามประชาธิปไตยก็ตามมันหมุนเวียนกันมาในโลกนี้มากี่กัปกี่กัลป์แล้ววะ ไม่ใช่ของใหม่ของอะไรเลย ของเก่าเก่า แต่มันก็เก่าเอี่ยม เพราะมันจะต้องมาทำซ้ำทำซากอยู่ตรงนี้ เก่านี่เลยเอี่ยมอยู่ตลอดเวลา เก่านี่เลย สมัยเก่าสมัยใหม่เสมออยู่ เก่าไม่ตกสมัยไม่ตกยุคเลย มันเป็นอย่างนี้ ใครจะฟังรู้เรื่องก็ฟังฟังไม่รู้เรื่องก็แล้วไป นะ เพราะงั้น ทุกวันนี้ โลกตื้นเขินมากที่บอกว่าถ้าไม่มีการเลือกตั้งถือว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบ ต้องมีการเลือกตั้งจึงจะชี้ได้ว่าสังคมประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยถ้าไม่มีเลือกตั้งเท่านั้นแหละ ตัดสินเลย ว่าไม่ใช่ประชาธิปไตย ยิ่ง ปฏิวัติหรือรัฐประหารก็ไม่เข้าใจอีก